สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม LINE @Rich-Rich ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับไฮไลท์คืนวันนี้เป็นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับก็ฟาดแข่งกันต่อเป็นนัดที่ 5 ของแต่ละกลุ่มนะครับผมก็คัดเอา 3 คู่มาฝากกันในคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับแต่เริ่มที่เวลาตี 2:45 ในกลุ่ม 4 ครับสวิตเซอร์แลนด์ทีมบ๊วยนะครับเปิดบ้านเจอกับสเปนทีมจ่าฝูงครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีอยู่แค่ 2 คะแนนครับจากการเสมอ 2 แพ้ 2 นะครับเกมล่าสุดบุกไปเสมอเยอรมัน 3-3 ครับตัวหลักในทีมชุดนี้ที่ติดมานะครับกรานิตชาก้าสดันชากิรีครับแนวรุกมีอัตเมียเมเมดีฮาริสเซเฟโรวิชนะครับรวมไปถึงมาริโอกวาโนวิชที่พร้อมจะลงเล่นนะครับฝั่งของสเปนเนี่ยนำเป็นจ่าฝูงมี 7 คะแนนครับผลงานชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้ยูเครนมา 0-1 ครับดาวดังชุดนี้ครับเซร์คิโอรามอสครับตรงกลางมีเซร์คิโอบุสเกตโกเก้นะครับตัวริมเส้นอย่างมิเกลโอยาซาบาวครับกำลังเล่นได้ดีครับมีโอกาสลงเล่นเช่นเดียวกับเซร์คิโอกานาเลสอาบาโรโมราต้านะครับเจอกันมาเกมแรกในสเปนเปิดบ้านชนะมา 1-0 นะครับแน่นอนก่อนเกมเขายังมองว่าสเปนบุกมาเหนือกว่าสวิตเซอร์แลนด์นะครับแต่ผมมองว่าสเปนชุดนี้แม้ว่าจะมีผู้เล่นแกนหลักประคองอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ามีผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยขึ้นมาพอสมควรครับมาเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ครับที่มีผู้เล่นเก่าๆหลายคนนะครับแถมเกมนี้เล่นในบ้านครับดูแล้วยังน่าวัดใจสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมมองว่าเกมนี้มีโอกาสมีแต้มครับเล่นในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเชียร์สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ขยับไปที่ตี 2:45 ในกลุ่ม 3 กันบ้างนะครับเป็นนัดที่ 5 เช่นเดียวกันครับโปรตุเกสทีมจ่าฝูงครับจะเปิดบ้านเจอกับฝรั่งเศสรองจ่าฝูงครับทั้งสองทีมเนี่ยมี 10 คะแนนเท่ากันนะครับจากผลงานชนะ 3 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครครับโปรตุเกสเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านถล่มสวีเดนมา 3-0 นะครับตัวหลักตรงกลางครับเจ้ามูตินโญ่รูเบนเนเวสนะครับแนวรุกมีทั้งเดียโก้โจต้าบรูโน่แฟร์นันส์นะครับข้างหน้าคริสเตียโนโรนัลโดครับก็พร้อมลงเล่นคู่กับชูเอลเฟลิกอยู่แล้วครับฝั่งของฝรั่งเศสเนี่ยเกมล่าสุดบุกไปชนะโครเอเชียมา2-1ครับตัวหลักมีราเฟลวารานนะครับตรงกลางกองเต้ป็อกบาครับแนวรุกมีเอ็มปัปเป้องตวนกริสมันโอลิวิเย่ชีรูนะครับเกมแรกที่บ้านฝรั่งเศสเนี่ยจบ 0-0 กินกันไม่ลงนะครับแน่นอนก่อนเกมใกล้เคียงสูสีมากครับเขายกให้โปรตุเกสเหนือกว่าเล็กน้อยด้วยซ้ำไปนะครับแต่ผมยังมองว่าบอลทีมใหญ่เจอกันครับก็น่าจะมีโอกาสจบด้วยการแบ่งแต้มอีก1เกมนะครับแม้ว่าจะดูว่าโปรตุเกสค่อนข้างพร้อมในเกมวันนี้ก็ตามนะครับดังนั้นดูแล้วซื้อ2มุมครับเชียร์ไปที่ฝรั่งเศสทีมเยือนครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้นะครับปิดท้ายที่มีอีกหนึ่งคู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับสวีเดนทีมบ๊วยครับจะเปิดบ้านเจอกับโครเอเชียอันดับ3สวีเดนแพ้มา4นัดรวดยังไม่มีแต้มนะครับเกมล่าสุดบุกแพ้โปรตุเกสมา 0-3 ครับตัวหลักมีเซฟลาซันตรงกลางนะครับแนวรุกเอเมลฟอสเบิร์ก ข้างหน้าเนี่ยมีตัวเลือกเพียบเลยครับทั้งมาคุสเบิร์กอเล็กซานเดอร์อีซักรวมไปถึงโรบินควายซันนะครับฝั่งของโครเอเชีย มี 3 คะแนนครับจากการชนะ 1 แพ้ 3 ครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านในฝรั่งเศสมา 1-2 นะครับมีลูก้าโมดริชที่ยังคุมตรงกลางครับที่เหลือมาเตโอโควาซิชมาริโอปาซาลิชนะครับแนวรุกนำโดยอีวานเปริซิชโยซิปเบรคาโลครับเกมแรกโครเอเชียเปิดบ้านชนะ 2-1 นะครับก่อนเกมใกล้เคียงสูสีกันนะครับผมมองว่าโครเอเชียชุดนี้ก็ไม่ค่อยดีครับเจอกับสวีเดนที่ยังไม่มีแต้มครับเกมนี้เล่นในบ้านแล้วก็สภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์นะครับผมมองว่าสวีเดนสู้ได้ครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแน่ครับลุ้นถึงเบียดชนะเชียร์สวีเดนนะครับสรุป 3 ทีมครับผมก็ชอบไปที่สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศสและสวีเดนนะครับ และเหมือนเดิมนะครับ LINE @Rich-Rich ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ